สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าไป
วันนี้ single แรก เราจะออกด้วยเพลงกอด
มาตามสายันใช่ไหมคะ
เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวตามสายันไปด้วย
ไม่ใช่สายันก็สัญญาไงโอ้
อ๋อ ตายแล้วแล้วก็ไม่บอกว่าตัวเองผันไม่ทันเลยอ่ะเด็ก
ไม่ทันเลย วันนี้
16มันก็อย่างเงี้ยค่ะ
อาบน้ำแล้วใช่ไหมคะ
ความ อาบแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่าอยากสวย
ทำไมปากยังแดงอยู่เลย แล้วนี่อะไรคะเนี่ย
<laughs> นี่ผ้าพันคอนี่
เอามาทำไมคะ
ก็เจ้าเจียงใหม่ค่ะ ต้องมีผ้าพันคอ
เชียงใหม่ลายเสือสมิง
ลายเสือสมิงตอนนี้นะคะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
ร้องเพลงออก single แรก ก็อย่างเงี้ยค่ะก็ฟังดูนะบางครั้งมันก็อาจจะ
single แรกและ single เดียวป่ะคะ
<laughs> น่าว่า
โอเค
โอเคฟังได้ฟังฟังไม่ได้ก็ฟังนะคะ
ฟังกันเลย เอา
เอางั้นนะ
เหมือนบังคับ
<laughs> ก็ ไฟบังคับอยู่แล้ว
ก็ single เนื่องในโอกาส
วันนี้วันคล้ายวันเกิดผ่านมาละ60 ปี
อายุเท่าไหร่60หรือ16
ก็เอา16ก็แล้วกันน้อยหน่อย <laughs> โอเคค่ะ
โอเคฟังกันเลยนะคะ
ค่ะ
one two three four
ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานั้นเป็นผู้เล่น ยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องการอย่าฝืน คืนรักเธอกลับไป เจ็บนี้ไม่โทษใคร ในเมื่อฉันเลือกเอง รู้ว่าต้องตัดใจ ทั้งที่แสนจะทรมาน เขาคือปัจจุบันส่วนฉันนั้นเป็น อดีต กอดฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่ง สุดท้ายเพื่ออำลา ไม่รั้งเธอไว้นานหรอกนะ แค่ทำ เป็นรัก ก่อนจากกันไป จะไม่ร้องไห้ฉันขอสัญญา ฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่งสุดท้ายเพื่ออำลา ไม่รั้งเธอไว้นานหรอกนะ แค่ทำเป็นรักก่อนจากกันไป จะไม่ร้ ไห้ฉันขอสัญญา จะไม่ร้องไห้ให้เห็นน้ำตา
รีบไปไหนคะเวลาร้องอ่ะ
ดีใจ
ดีใจอะไรคะ
ดีใจที่ได้ร้องเพลงเมื่อ16 ปีที่แล้ว
16 ปีที่แล้วทำไมคะ
ก็เพลงนี้มันไม่ใช่16ปีที่แล้วอะประมาณ30ปีที่แล้วอะเพลงนี้ของ
โอ้โห
วารุณีอะซึ่ง
นานมากเลยนะ
ของเขา บางทีลูกอาจจะไม่รู้จักก็ได้วารุณีอะแต่ว่าตอนนี้เป็นของหญิงทิติการไปละ
อื
อืม
คิดว่าคลิปนี้โอเคยังคะ
ก็คิดว่าเดี๋ยว กะว่าอีก
สักคลิปนะคะ
สักคลิปอีกนะคะก็เดี๋ยวจะหาเพลงแบบสนุกสนุกมันๆมาร้องนะคะ
โอเค
แบบเราอายุรุ่นๆก็อย่างเงี้ยค่ะต้องพยายามเอาเพลงที่มันแอ๊บแบ๊วสักหน่อยหนึ่ง
มือกีตาร์เป็นไงบ้างคะ
ดูจากมือกีตาร์ <laughs> ซ้อมสามรู้สึกจะ5
<laughs>
นาทีอะค่ะตอนเราซ้อมกันนะประมาณ5
อ๋อ
นาทีเองนะคะเพลงนี้
คนร้องล่ะคะร้องดีเวอร์
แต่ว่าคนร้องนี่เวอร์มากเวอร์สุดแต่ว่าดนตรีไม่เท่าไหร่อะค่ะเพราะว่าเพิ่งซ้อม5 นาทีอะค่ะ
โอเค bye bye หน่อย
โอเคบ๊ายบาย
แล้วเจอกันคลิปต่อไป
จุ๊บจุ๊บ คลิปหน้าค่ะคลิปหน้าแก้ตัว
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบูบู